ในบรรดา สิบสอง ราศีชาวกรกฎเป็นผู้ที่มีจิตใจอ่อนไหว ใจอ่อนใจดีอันเนื่องจากมีดาวพระจันทร์เป็นดาวประจำตัว โดยทั้ง สิบสอง ราศีก็จะมีความแตกต่างตามอุปนิสัย สำหรับธรรมะข้อใดที่เหมาะกับชาวกรกฎไปรับฟังกันได้ หากสนใจเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยในแง่มุมต่างๆ โดยเฉพาะบริบทผู้ใหญ่ผู้สูงวัยฝากกดติดตามช่องเพื่อนคุณ ห้าเก้า ชาวกรกฎคุณจะรู้ดีว่าตัวคุณคือคนที่เปี่ยมไปด้วยความรู้สึกเมตตา เป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นๆ เพราะคุณได้รับอิทธิพลจากดาวพระจันทร์ซึ่งเป็นดาวประจำราศี เป็นดาวแห่งอารมณ์ความรู้สึกที่อ่อนโยนและลึกซึ้ง นอกจากนี้ก็ยังเป็นคนธาตุน้ำที่มีความรู้สึกเหมือนทะเลสาบที่เงียบสงบ แต่ในบางช่วงเวลาก็มีคลื่นรุนแรงในใจได้เช่นกัน ในขณะเดียวกันจิตใจที่อ่อนไหวนี้ก็เหมือนแก้วใบสวยที่หากกระทบกระเทือนบ่อยๆ ก็จะร้าวได้ง่าย การที่เราเข้าใจธรรมชาติของตัวเองอย่างถ่องแท้ จึงเป็นเรื่องสำคัญในการดำเนินชีวิตให้สงบสุขขึ้น สำรวจธรรมะสามข้อที่เปรียบเสมือนแสงสว่างนำทางจากดวงจันทร์เพื่อช่วยให้ชาวกรกฎใช้ชีวิตได้อย่างเข้าใจตัวเองมากขึ้น จัดการกับความรู้สึกที่หลากหลายและใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในแบบฉบับของชาวกรกฎ ธรรมะข้อที่หนึ่ง อนิจจัง ความไม่เที่ยงแท้ของอารมณ์ หลักธรรมะข้อแรกที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวกรกฎคือหลักอนิจจัง ลองสังเกตดูในแต่ละวันว่าอารมณ์ของชาวกรกฎเปลี่ยนแปลงไปมาบ่อยแค่ไหน บางวันก็รู้สึกมีความสุขและเต็มไปด้วยพลังงาน แต่อีกวันก็อาจจะรู้สึกน้อยใจหรือหม่นหมองขึ้นมาง่ายๆ ซึ่งการที่เรายึดติดกับความรู้สึกเหล่านี้ก็ทำให้เราจมอยู่กับความทุกข์ นั่นเพราะเราลืมหลักความจริงที่ว่าทุกสิ่งในโลกล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เช่นเดียวกับอารมณ์ของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นความสุขความเศร้า ความรักหรือความน้อยใจ ล้วนเป็นเพียงสิ่งที่เข้ามาแล้วก็จากไป ไม่ได้คงอยู่ตลอดไป วิธีการประยุกต์ใช้สำหรับชาวกรกฎ ฝึกเป็นผู้สังเกตอารมณ์แบบไม่ตัดสิน เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าอารมณ์บางอย่างกำลังถาโถมเข้ามา ให้ลองหายใจเข้าลึกๆและบอกกับตัวเองว่าอารมณ์นี้กำลังจะเกิดขึ้น มันเป็นเพียงความรู้สึกไม่ใช่ตัวตนของเรา การฝึกสติและรู้เท่าทันอารมณ์ จะช่วยให้ชาวกรกฎไม่จมอยู่กับมันนานเกินไป ลองนึกถึงอารมณ์นั้นก็ได้เช่น ตอนนี้เรารู้สึกน้อยใจ เรารู้สึกคิดถึง หรือเรารู้สึกถึงความสุขที่ผ่านมา การตั้งชื่ออารมณ์จะทำให้เราสามารถมองสิ่งนั้นอย่างเป็นกลางได้มากขึ้น เปรียบเทียบกับวงโคจรของดวงจันทร์ที่เป็นดาวประจำราศีของชาวกรกฎ ดวงจันทร์ไม่ได้เป็นจันทร์ที่เต็มดวงตลอดเวลา มีทั้งข้างขึ้นข้างแรม มีวันที่สดใสและวันที่มืดมิด เช่นเดียวกับชีวิตของเรา การยอมรับความจริงนี้จะช่วยให้ชาวกรกฎใช้ชีวิตได้อย่างเข้าใจ และยอมรับทุกอารมณ์ที่ผ่านเข้ามา ตัวอย่างที่จับต้องได้ เช่นวันนี้ชาวกรกฎรู้สึกคิดถึงลูกหลานเป็นพิเศษจนน้ำตาไหล แต่พอวันรุ่งขึ้นได้คุยกับลูกก็มีความสุขขึ้นมาทันที อารมณ์ที่เปลี่ยนไปนี้คือความไม่เที่ยงแท้ การที่เราเข้าใจและยอมรับว่าความรู้สึกนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต ก็จะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างเบาสบายมากขึ้น ดาวประจำตัวของชาวกรกฎเป็นดาวพระจันทร์ มีรอบวงโคจรตามหลักโหราศาสตร์ไทยในแต่ละภพเรือนสองวันครึ่ง ดังนั้นถือว่าในแต่ละเดือน ชาวกรกฎจะมีหลากหลายอารมณ์ ดวงดาวเดินไปหลายภพเรือน และถือเป็นดาวที่โคจรเร็วที่สุดในบรรดาดวงดาวทั้งหมด ดังนั้นชาวกรกฎจึงมีการเปลี่ยนแปลงเชิงอารมณ์ได้บ่อยกว่าราศีอื่นๆนั่นเอง สำหรับธรรมะข้อที่สอง พรหมวิหารสี่ การแผ่เมตตาที่สมดุล หลักธรรมข้อนี้เปรียบเสมือนแสงสว่างนำทางสำหรับชาวกรกฎ โดยธรรมชาติแล้วชาวกรกฎคือผู้ให้และผู้ดูแลที่ยอดเยี่ยม คุณมักจะให้ความสำคัญกับความสุขของคนอื่นมากกว่าตัวเอง ทำให้บางครั้งก็ลืมดูแลจิตใจของตัวเอง และอาจรู้สึกเหนื่อยล้าหรือถูกเอาเปรียบได้ง่าย พรหมวิหารสี่คือหลักธรรมที่สอนให้เราแผ่เมตตาอย่างไม่มีขีดจำกัด ซึ่งประกอบด้วยเมตตา คือความปรารถนาดี กรุณาคือความสงสาร มุทิตาคือความยินดี และอุเบกขาคือการวางใจเป็นกลาง การประยุกต์ใช้สำหรับชาวกรกฎให้เริ่มใช้สำหรับตัวเองก่อน ก่อนที่จะแผ่เมตตาให้คนอื่น ให้ลองแผ่เมตตาให้กับตัวเองบ้าง ด้วยการบอกกับตัวเองว่าขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงและปลอดภัย การเริ่มต้นด้วยการเติมความสุขให้กับตัวเอง จะทำให้ชาวกรกฎมีพลังในการดูแลคนอื่นได้ดีขึ้น และไม่รู้สึกว่าตัวเองต้องเสียสละอยู่ฝ่ายเดียว ใช้ความกรุณาอย่างมีสติ ชาวกรกฎเป็นคนขี้สงสาร บางครั้งความสงสารทำให้เราต้องแบกรับภาระมากเกินไป ลองฝึกที่จะให้ความช่วยเหลือคนอื่นด้วยความเมตตา แต่ต้องรู้จักขีดจำกัดด้วย เช่นการให้คำปรึกษาด้วยความหวังดี แต่ไม่เข้าไปจัดการปัญหาให้ทั้งหมด การช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่ทำร้ายตัวเอง คือการให้ที่ยั่งยืนที่สุด หลายครั้งที่ชาวกรกฎมีน้ำใจนึกถึงผู้อื่น แต่ให้ลองฝึกหัด นึกถึงตัวเองก่อน ไม่ว่าจะเป็นการซื้อข้าวของให้ตัวเอง หรืออย่าลังเลที่จะให้รางวัลให้สิ่งดีๆกับชีวิตของตัวเองบ้าง มุทิตาจิตกับความสำเร็จของคนอื่น ชาวกรกฎจะมีความสุขเมื่อเห็นคนที่รักมีความสุข แต่บางครั้งอาจมีอารมณ์เปรียบเทียบหรือน้อยใจได้ ลองฝึกที่จะยินดีกับความสำเร็จของคนรอบข้างอย่างจริงใจ โดยไม่นำมาเปรียบเทียบกับตัวเอง การทำเช่นนี้จะมีความสุขเพิ่มขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ธรรมะข้อที่สาม อุเบกขา การปล่อยวางจากความยึดติด หลักธรรมข้อสุดท้ายนี้ ส่งผลให้ชาวกรกฎต้องฝึกฝนเรื่องของอุเบกขา ชาวกรกฎมีความผูกพันกับครอบครัวและคนที่รักอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีและลึกซึ้ง แต่ความผูกพันที่มากเกินไปก็อาจเป็นความคาดหวังหรือความยึดติด เมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปอย่างที่คิด ก็อาจรู้สึกเจ็บปวดได้ง่าย อุเบกขาคือความมีใจเป็นกลาง และปล่อยวางจากความยึดติดในผลลัพธ์ ไม่ใช่ไม่สนใจ แต่เป็นการทำความดีและรักคนอื่น โดยไม่คาดหวังผลลัพธ์ว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามที่เราต้องการ สำหรับวิธีการประยุกต์ใช้สำหรับชาวกรกฎ วางภาระคนอื่นลง เมื่อเราได้ทุ่มเททำสิ่งดีๆให้กับคนที่รักแล้ว ก็ลองฝึกที่จะปล่อยวางในผลลัพธ์ ทำความเข้าใจว่าแต่ละคนมีหนทางชีวิตของตัวเอง จะช่วยให้เราไม่คาดหวัง หรือไม่รู้สึกน้อยใจเมื่อสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราต้องการ ให้วางใจกับความเปลี่ยนแปลง ลองนึกถึงการที่ลูกหลานของเรามีชีวิตของตัวเอง บางครั้งเราอาจอยากให้พวกเขาทำตามที่เราบอก แต่โลกนี้ก็ไม่มีอะไรแน่นอน การฝึกใจเป็นกลางและยอมรับการเปลี่ยนแปลงของชีวิต จะช่วยให้ชาวกรกฎเบาสบายใจมากขึ้น เปรียบเทียบกับแม่นกสอนลูกบิน ลองนึกถึงแม่นกที่สอนลูกนก แม่นกสามารถเลี้ยงดูและสอนลูกได้อย่างดีที่สุด แต่เมื่อถึงเวลาที่ลูกต้องบินออกไปเผชิญโลกเอง แม่นกก็ต้องปล่อยวางและดูอยู่ห่างๆด้วยหัวใจที่สงบ นี่คือหลักการของอุเบกขา การปล่อยวางจะทำให้รู้สึกเบาสบายใจขึ้น และยังทำให้คนที่คุณรักได้เติบโตในแบบของตัวเองอีกด้วย โดยสรุปแล้วหลักธรรมทั้งสามข้อนี้คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดสำหรับชาวกรกฎ อนิจจังสอนให้เราเข้าใจความไม่เที่ยง พรหมวิหารสี่สอนให้เราดูแลตัวเองก่อนที่จะไปดูแลคนอื่น และอุเบกขาสอนให้เราปล่อยวางความคาดหวังจากคนที่รัก การฝึกฝนธรรมะเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเปลี่ยนจากชาวกรกฎคนเดิม แต่หมายถึงการที่คุณจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณเป็นได้อย่างสมบูรณ์และมีความสุขอย่างแท้จริง ดาวประจำตัวของชาวกรกฎคือดาวพระจันทร์ ตามลักษณะการโคจรตามหลักโหราศาสตร์ไทย ก็เป็นดาวที่โคจรรวดเร็ว เวลาเข้าสู่ภพเรือนดีก็ใช้เวลาสองวันครึ่ง เวลาเข้าสู่ภพเรือนเสียก็ไม่เกินสองวันครึ่งที่ดวงดาวจะผ่านพ้นไป เรียกว่าในหนึ่งเดือนชาวกรกฎจะมีหลากหลายเรื่องราว หลากหลายอารมณ์ ครบรสชาติในหนึ่งเดือน ชาวกรกฎเป็นผู้โชคดีที่มีดาวประจำตัวที่ไม่เคยโคจรวิปริต และเป็นดาวที่มีข้อยกเว้น คือเดินสม่ำเสมอและเสถียรตลอด ดังนั้นหากชาวกรกฎรับรู้เรื่องธรรมะที่สัมพันธ์กับดาวประจำตัว ก็จะทำให้ชีวิตของชาวกรกฎก่อเกิดความมั่นคงเชิงอารมณ์ และก่อเกิดความสุขที่เสถียรมั่นคงในจิตใจได้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวกรกฎนำหลักธรรมไปปรับใช้ และขออวยพรให้พบกับความสุขความสบายใจมากขึ้นในชีวิต กลับมาพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ